เอาป๋าหมานเสิร์ฟไปเอาขวัญเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโย่งโอ้โหสะบัดข้อขวามานะครับ เอาป๋าโย่งยังได้อยู่โอ้ เอาเปิดเอายกขึ้นมานะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าให้โอ้โห เอาเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโย่งสะบัดข้อมาเอายังอยู่อยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานไม่ทันโอ้ ป๋าหมานเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่โย่งสาธรเขี่ยมาเอาอยู่เอาอยู่ โอ้โหป๋าหมานเขี่ยไม่ถูกลูกนะครับ เปิด เอายก
ไม่เขาเตะฝั่งการประมาณคือเตะ ดิ้นอ่ะ
เสียนะครับโดนหัวไม่ได้นะครับ เก้าสี่นะครับ ห้าเก้า เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อย เอายกขึ้นมาอยู่ ทักทายธินกรจันนอกเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้โอ้โหนะครับ เอาป๋าหมานเสิร์ฟไปขวัญเปิด ขวัญยกขึ้นมาเอายกล้นหนึ่งสองอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าให้ ห้าเปิด เอายก หกสิบนะครับ เอาป๋าหมานเตะติดเน็ตเอาแล้วครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบแล้วครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้โอ้โหนี่นะครับปักออกแล้วครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับสนุกแล้วครับ แปดต่อสิบ โอ้เจ้าขวัญเปิดตะกร้อไม่ขึ้นนะครับ สิบต่อแปดนะครับ เอาครับยังอยู่นะครับ เอาเปิด เอายก เอา เอาเปิดยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้โอ้ สิบเอ็ดแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายก เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าให้เรียบร้อย สิบสองต่อแปดเกมไม่เกม แปดต่อสิบสองนะครับ สิบสองแปดเกมไม่เกม เอา โอ้เกมนะครับ